สายฟ้า-พายุถ่ายรูปคู่คุณลุงเคนหล่อมีดีกรีเป็นพระเอกระดับตำนาน เป็นคุณลุงที่สนิทกับหลานแฝดน้องสายฟ้าน้องพายุแบบสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับลุงเคนธีรเดชที่ล่าสุด 18 กุมภาพันธ์ในอินสตาแกรมของหน่อยเคนนั้น ก็ได้โพสต์ภาพคู่กับน้องสายฟ้าน้องพายุ พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นข้อความเอาไว้ว่า รับบทนายแบบ 3 ลุงขอถ่ายด้วยหน่อยคิดถึงจึงมาหา โดยภาพนี้ลุงเคนกับหลานๆนั้นเรียกได้ว่าหล่อแพ็ค3เลยล่ะค่ะ ใส่หมวกและใส่เสื้อสีขาวถอดแบบความหล่อกันมาเลย ภายหลังจากภาพนี้ที่ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนั้นต่างก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายอาทิ คิดถึงจังหมายถึงเคนนะ เมื่อวานเอาครูกุ๊กมาดูอีกแล้วจ้า 3 หล่อ 3 แซ่บ หล่อทั้งลุงทั้งหลานเลยค่ะ หล่อเหมือนลุง ยุเหมือนลุงมาก หล่อๆทั้งลุงและหลานเลยล่ะค่ะ เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ.